สวัสดีวันจันทร์นะครับ ตอนนี้ก็มาทำธุระเลยแวะมา ดู ข้าวนะครับ ต้นไม้ นะครับ แล้วก็ เอาหมูนะครับ หมูสองตัวมาให้ลุงนะครับ มาเลี้ยง นะครับ ก็เลยแวะมาดู ตอนนี้ฟ้าครึ้มครับ ฟ้าครึ้มฝนจะตกขอให้ตกลงมานะครับ ตอนนี้ก็คือต้นไม้ข้าวรอน้ำอยู่นะครับ เพราะว่าข้าวตั้งท้องแล้วครับ ตอนนี้ข้าวตั้งท้องแล้วนะครับ นะครับ ข้าวตั้งท้องแล้ว เราเดินมาดูกัน ดอกไม้กำลังบาน สวยงามครับ นะครับสักเรานะครับ น้ำขึ้นมาเต็มเลยครับ ตอนนี้พยุงไทยนะครับ พยุงไทย ช่วงเที่ยงๆครับบ่ายๆครับบ่ายๆ พอดีมาทำธุระครับ มาทำธุระก็เลยแวะมาดูต้นไม้นะครับ นะครับ น้ำเต็มท่าอุดมสมบูรณ์ดีครับ น้ำคลองไส้ไก่เต็มไปหมดเลยนะข้าวเราครับ อาทิตย์หน้านี้ก็น่าจะ ออกมาเป็นรวงแล้วครับ ออกเป็นช่อแล้วตอนนี้คือกลมหมดแล้วครับ ข้าวเราตอนนี้คือกลมเป็นกลมหมดแล้วครับ ตั้งท้องหมดแล้วครับเนี่ยครับกลมๆเลยครับ เนี่ยเห็นไหมครับกลมหมดแล้วท้องครับ เราใส่ปุ๋ยไว้อาทิตย์ก่อนนะครับ เพราะว่าช่วยเร่ง เร่งท้องเร่งรวงข้าวนะครับ มะฮอกกานีเรา เป็นข้าวหนักนะครับ เป็นข้าวนาปีนะครับ ตัวนี้เป็นข้าว หอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับ หรือเขาเรียกว่าข้าวดอกมะลินะครับนี่ครับ อันนี้เป็นข้าวของกรมการข้าวเลยนะครับ เป็นข้าวกรมการข้าวเลยนะครับ นี่ครับเรามาดูต้นไม้ของเรา ฝรั่งครับ ฝรั่งนี้รอบที่ก็ประมาณเกือบสองร้อยต้นนะครับ จะมีฝรั่งนะครับ ฝรั่งกิมจูนะครับ เป็นฝรั่งกิมจูที่เพาะเมล็ดนะครับ เป็นฝรั่งกิมจูที่เพาะ อ้าวหรือฝรั่งอะไรนะ อ่าที่อยู่ในตลาดนะครับ นี่ยางนานะครับ เดี๋ยวเราก็จะมี อ่าอะไรนะครับ มันเบอรี่ครับ ประมาณร้อยกว่าต้นนะครับ มาจากอาจารย์อาขอบคุณอาจารย์อาด้วยครับ นี่ทางเข้าของเราครับ นี่ครับ ฝรั่งรอบหมดเลยครับ รอบคันที่หมดเลยนะครับ นี่นาเราครับ เขียวขจีดีนะครับ อันนี้เป็นข้าวที่ผมตัดต้นนะครับ เดี๋ยวรอดูผลผลิตครับ จากที่ผมสังเกตแล้วเนี่ย ข้าวเนี่ยท้องหมดแล้วครับ กลมพร้อมกันเลยนะครับ กับฝั่งที่ไม่ได้ ไม่ได้ตัดนะครับ แต่ ข้าวที่สูงๆเวลาตัดปุ๊บมันจะเตี้ยลงนะครับ นี่ครับ แล้วเนี่ยเราคอยคอยมาดูมาดูรวงมานะครับ ว่ามันจะออกรวงดีขนาดไหน อันนี้ เอามาปลูกใหม่ครับ ตะบองเพชรนะครับ นี่ครับตะบองเพชรมาปลูกครับ ค่อยๆค่อยๆมาประดับครับ เพราะว่าต้นไม้เรา ปลูกแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ลงดอกไม้ครับ ประดับความสวยนะครับ อันนี้เป็นข้าวนกข้าวอะไรนะครับ เก่าๆนี่ครับ นะ
ไม่มีคนดู
ครับดูเจ๊เขาก็รดน้ำต้นไม้ครับ นี่ครับเจ๊ก็รดน้ำต้นไม้
รถตอนเที่ยงไปเลยครับถ้าไม่มีใครอยู่
นะครับ รดตอนเที่ยงไปเลยครับเพราะว่าต้องรีบกลับ เพราะว่ามาสองคนนะครับเพราะว่าทาโร่กับน้องแจนอยู่อยู่บ้านนะครับออกบ้านไม่ได้นะครับเพราะน้องแจนจะจะสอบแล้วนะครับกักตัวครับ นะครับมันก็จะเป็นซุ้มอยู่อย่างนี้นะครับนะครับเดี๋ยวต่อไปผมก็เดินมาก็มีแต่ต้นสักต้นนั้นนะครับ ครับสวนไผ่ผมเดินไปเมื่อครู่นะครับผมเดินไป นะครับคุยกับน้องชายน้องชายโทรมาจากอิสราเอลครับอ่าน้องคุยกับน้องชาย ถ่ายให้น้องชายดูน้องชายบอกว่าเออเดี๋ยวจะกลับมาทำเหมือนกันนะครับ จะกลับมาทำที่สุโขทัยเหมือนกันนะครับ ข้าวของเราครับรอดูผลผลิต น้ำเราน้ำท่าอุดมสมบูรณ์ครับ เดี๋ยวรอดูช่วงนี้ครับว่ามันจะเป็นยังไง ตอนนั้นก็เอาเครื่องออกครับกลัวดินสไลด์ครับตอนนี้น้ำเต็ม เต็มจริงๆครับเต็มพิกัดเลยครับ ผมจะถ่ายแบบ ร้อนๆหน่อยนะครับผมไม่รู้ว่ามันจะสะท้อนหรือเปล่านะครับเราเดินดูกันนะครับ ดูรอบนาคือน้ำเนี่ยเต็มนาหมดเลยครับคือ นารอบข้างนะครับทั้งหมดนี้ตอนนี้ออกรวงเพราะเขาใช้ ข้าวระยะสั้นนะครับ เป็นข้าวสี่เดือน แต่ของผมจะใช้ประมาณเจ็ดเดือนเป็นข้าวหนักนะครับ นะครับเพราะว่าน้ำเรามีครับน้ำเรามีเราเลยถึงทำครับ แต่แรกผมว่าผมจะลงข้าวเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่า อาจจะลงข้าวโพดทั้งหมดนะครับเลี้ยงสัตว์พอดีลุงเขาก็จะลงฝั่งนู้นด้วยก็ช่วยๆกันดูครับ ข้าวเรา นะครับสามบิงนี้ครับเป็นที่ผมตัดนะครับเพิ่งจะใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยช่วย เร่งตั้งท้องนะครับ ไม่รู้ว่า จะได้กี่เกวียนนะครับ เป็นข้าวหนักนะครับเป็นข้าวหนักอันนี้เป็นข้าวหนักนะครับ เป็นข้าวหนัก ดูดูรวมๆกันดูเมฆก้อนครับ เมฆก็ดูบรรยากาศรวมๆครับ ก็ก็ตากแดดถ่ายนี่แหละครับ ตากแดดถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ เรา ข้าวเราครับ เดี๋ยวดูว่างๆน้องแกนสอบเสร็จก่อนนะครับสอบเสร็จก่อนแล้วค่อยมา มาดูดูแลต้นไม้ครับเพราะว่ากระถินเทพาล้มครับ คือดินมันสไลด์ลงนะครับดินสไลด์ลงมันเป็นดินทรายนะครับเพราะน้ำมันเต็มคลองไส้ไก่หมดเลยครับนะครับ คลองไส้ไข่รอบนาเต็มหมดเลยครับ เนี่ยดูได้นะครับ อ่านะครับเต็มหมดเลยครับ ท่อหายหมดแล้วท่อข้ามฝั่งครับ นะเพื่อนบ้านก็ ตอนแรกเป็นที่ว่าลงข้าวโพดตอนนี้ก็ข้าวออกหมดแล้วครับใส่ข้าวระยะสั้นแต่ผมเป็นข้าวหนัก น่าจะเป็นเจ้าเดียวนะครับแถวนี้ที่ผมใส่เป็นข้าวหอมมะลินะครับ เรานะครับ โอเค นี่ครับเป็นพุ่มมงพุ่มไม้ครับ เอาคลิปสั้นๆก็พอนะครับ คลิปสั้นๆก็พอ โอเค ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชม เดี๋ยวอาทิตย์หน้าหรือน้องแกนสอบเสร็จเดี๋ยวเราค่อยมา อ่าคุยกันอีกรอบนึงนะครับ ว่า ความเปลี่ยนแปลงมันจะเป็นแบบไหนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมฝากติดตามช่อง พี เจ Indy ด้วยครับ TikTok ด้วยนะครับ พี เจ Indy ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม